เอานะ3 2 1
ขั้นตอนต่อไปครับวิธีการปรุงนะครับยำนะครับยำเป็นกับแก้มนะครับจะกับข้าวเนอะทดสอบครับว่าเจอผมล้างมือด้วยนะ นี่เสด็จแม่ครับ สวัสดีครับผมวันนี้อ้ายหลึกหลวงนะครับวันนี้ทำเมนูไข่ครับจะเป็นไข่ยำไข่นกกระทานะครับวันนี้เขาจะดาวนะครับผมเป็นเมนูยำนะครับกับแกล้มครับกับแกล้มอย่างเดียวครับผมรอติดตามครับ ครับผม โอเคจุดเตาก่อนเลยครับใส่น้ำมันนะครับนิดนึงครับ มีเอฟเฟกต์นิดหน่อยครับ รอนี่รอน้ำมันเดือดก่อนนะครับ ไข่นะครับอันนี้ไข่นกกระทาเรียกเองครับมีไข่เล็กไข่ใหญ่แล้วนี่ไข่แฝดครับผม ไข่แฝดนะครับไข่แฝดมีเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูครับรอน้ำมันร้อนครับตัวนี้เสิร์ฟสแกนนะครับ
ไหนแค่นี้มันจะแฟดยี่
ไม่ใช่นี่บอกแฝด
มันแฟดนะ
โอ้
ก็ปากมา โอ้ไข่สวย แฟนแล้ว เนี่ยฝั่งเลยเจ๊ก
ต้องหีบๆนะครับอย่าแตกครับ
อ้าว
เอาหมอกมอดครับไปซุกแต่นะครับเนอ นี่ไข่แฝดนะครับผม แฝดไข่แกนครับ
แฟด นี่แฟดก็แฟด
นี่มันน่าจะแฝดครับ เอา
สวยงาม หอม
ไข่สดๆใหม่ๆครับเลี้ยงเองครับเลี้ยงเองเลี้ยงเอง นี่ไข่แฝดของมึงแกนนะครับ นี่ครับนี่ไข่แฝดครับ อันนี้กาแฟทำครับ
ได้ <laughs>
ประสบการณ์ล้วนๆครับ
ไม่ใช่อย่างธรรมดา
ธรรมดาครับไข่แฝดมดแล้วครับ น้ำมันแตกสน้าครับ ย่ายฝั่งนี้ครับย่ายฝั่งนี้ครับ นี่ล้างหาวัตถุดิบเมนูต่อไปครับ
ปลาดุก
ปลาดุกทอดกระเทียมครับ พอแล้วครับปีกแก๊สนะครับผมพอแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปครับวิธีการปรุงนะครับ อะไรครับเขาเคลียร์ไปครับเคลียร์ไปก่อนเคลียร์ไปก่อนนี่ เอาใส่ที่สำคัญที่สุดนะครับสูตรแล้วครับผม เอาใส่นี่ด้วยครับใส่เพิ่มนะครับ ใส่น้อยเดียวครับครับน้ำตาลน้อยครับน้ำตาลน้อยน้ำปลาครับน้ำปลาน้ำปลา ปลาสักสองจ้อนนะครับผม พริกนี่ตามมักตามชอบนะครับ มักเผ็ดกับใส่เผ็ดแต่ผมนี่มักเผ็ดเผ็ดครับใส่นะครับ
จะตักคุยกับอย่างมันก็เลย
โกนครับโกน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  มะนาวครับมะนาวอย่าลืมครับหัวใจครับของยำนะครับเนาะ มะนาวสักสองกีบนะครับ ภาษีทามส้มครับเอาใส่อมกีบครับผม อ้าว โกนครับโกนคอทิชชู่นะนี่ชิวขอเช็ดมือครับเนาะ โกนครับโกนก่อนโกน จิ้มครับจิ้มก่อน น้ำปลาครับน้ำปลา อร่อยครับพี่น้องใส่แล้วครับ ใส่ไปเลยครับ ผักครับผักใส่หอมใหญ่นะครับหอมใหญ่ เทหมดนะครับเบอร์ส้มครับหมดเลยครับ ขึ้นช่ายต้นหอมครับ โอเคครับผมพี่น้องโกนครับ โอ้ยิ่งก้นก็ยิ่งหอมครับพ่อแม่พี่น้องครับอร่อยแน่นอนครับผมย่ำนะครับย่ำเป็นกับแก้มนะครับจะกับข้าวเนอะกับข้าวในบัตรสนับสนุนนะครับคนไปน้ำลายไหลไปนะครับพ่อแม่พี่น้องครับรับรองว่าอร่อยครับ
ตอนนี้อยู่ไหนครับตอนนี้อยู่ไหน
ตอนนี้อยู่บรรยากาศบ้านสวนครับผมบรรยากาศบ้านสวนครับดูรอบๆครับรอบๆนะครับรอบๆนะครับบ้านสวนครับ
กินเฮ็ด
อ้าวผมนะครับจิ้มครับจิ้มลองขัดมอๆหน่อย นี่เลยครับผม จิ้มครับคำแรกครับเข้าไปแล้วครับ สุดยอดครับผมวันนี้โนแอลกอฮอล์ครับ สุดยอดครับผมนะครับ อร่อยครับหอมครับหอมครับ เหมาะ คำใหญ่นะครับ อันนี้ ทดสอบครับบอกเจ้าผมล้างมือด้วยนะ นี่เสด็จแม่ครับ ไปนะครับไปนะครับ
อืม อร่อย ล้ำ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 
ครับ อย่าลืมนะครับชอบคลิปนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมติดตามว่าเมนูต่อไปจะทำอย่างครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ